ค่ะสำหรับกรณีที่มีญาติเนี่ยไปโวยว่าน้องชายวัย ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตคาโรงพยาบาลหลังจากที่ถูกวางยาสลบเนี่ยนะคะคดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีญาติของนายอดิศรจิตมั่นอายุ ยี่สิบสอง ปี ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำอำเภอแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมก็มีการผ่าตัด สอง ครั้งนะคะครั้งแรกเนี่ย สิบเอ็ด ธันวาคมคุณหมอวางยาสลบแล้วก็ผ่าตัดช่องท้องเพราะว่ามีบาดแผลฉีกขาดที่ลำไส้ สี่ จุดนะคะหลังจากนั้นอีก สาม วันค่ะ สิบสี่ ธันวาคมเป็นการผ่าตัดครั้งที่สองก็เป็นการผ่าตัดกระดูกขาหักนะคะจากนั้นนายอดิศรกลับมีความดันลดลงแล้วก็เสียชีวิตหลังจากที่แพทย์เนี่ยบล็อกหลังโดยการฉีดยาเฉพาะจุดเนี่ยนะคะเพื่อจะผ่าตัดกระดูกขาที่หัก ญาติพี่น้องของนายอดิศรผู้เสียชีวิตเนี่ยติดใจในการตายของนายอดิศรเพราะว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยอดิศรอาการไม่สาหัสขนาดต้องตายนะคะแล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตว่าลายเซ็นที่ยินยอมการผ่าตัดกระดูกขาเนี่ยมันไม่เหมือนลายเซ็นของพ่อผู้ตายที่ไปเซ็นเป็นพยานในวันก่อนผ่าตัด แล้ววันนี้พี่สาวของนายอดิศรเนี่ยก็เดินทางไปที่สภ.
แต่ก็ยัง
บางบ่อขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะว่าติดใจในการเสียชีวิตของนายอดิศรน้องชายแล้วก็ให้ทางตำรวจเนี่ยคลี่คลายข้อสงสัยให้หน่อยนะคะจากนั้นตำรวจประสานไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วก็พาพี่สาวของผู้ตายไปเจรจากันที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุก็คุยกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงเศษๆก่อนที่พี่สาวเนี่ยนะคะจะออกมาบอกว่าแม้ว่าทางโรงพยาบาลจะออกมาชี้แจงแต่พี่สาวเองก็ยังติดใจในการตายของน้องชายอยู่หลายอย่างโดยเฉพาะที่ทางโรงพยาบาลยังไม่ยอมแจ้งว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรแต่บอกแค่ว่าต้องรอผลพิสูจน์การตายอย่างละเอียดว่าตายจากสาเหตุใดกันแน่ค่ะ
ก็ยังคา ก็ยังมีอะไรที่ยังคาใจอยู่ก็คือต้องรอ ก็ยังมีอะไรที่ยังคาใจอยู่ก็คือต้องรอผลอะค่ะ
อย่างอย่างเช่นมีประเด็นไหนบ้างครับที่เรามองว่าเอ๊ะมันยังแปลกๆอะไรเงี้ยจากทางจากทางที่เขาชี้แจงมา
ก็คือเขาเขาก็เรียนแจ้งว่าต้องรอผล อย่างเดียวเขาก็บอกว่าเขาทำเต็มที่ก็คือ ตามที่เขาไอ้เนี่ยค่ะ
ตามวิชาชีพ
ชี้แจง ใช่ใช่ตามวิชาชีพมาตรฐานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เรื่องของลายเซ็นล่ะคะมีการ
เอ่อลายเซ็นเขาบอกว่าเขายืนยันว่าว่าพยาบาลบอกว่า คุณพ่อเป็นคนเซ็นเป็นญาติเซ็นเป็นคุณพ่อ แต่คือคุณพ่อก็บอกว่าณวันเมื่อวานที่ผ่าตัดอะค่ะคือไม่ได้เซ็น แต่เขาบอกว่าเหมือนว่ามีให้เซ็นไปก่อนหน้านั้น
อืมเราเห็นหลักฐานไหมครับ
อืม
หลักฐานนี้คือ
หลักฐานตัวใบที่เป็นลายเซ็นที่ที่เซ็นลงไป
อ๋อมี
ว่าเป็นลายเซ็นของใคร
ก็ก็คือมันมันไม่ไม่เหมือนลายเซ็นพ่ออะค่ะ
อืม
ใช่
ส่วนลำไส้เสร็จไปแล้ว
ลำไส้เสร็จตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วค่ะ
อืม
แล้ววันที่สิบเอ็ดใช่ขั้นตอนการรักษาของกระดูกขาไหมคะ การผ่าตัดไหม
ยังค่ะ วันที่สิบเอ็ดที่เข้ามาก็เหมือนเข้ามาดู คนไข้ แล้วก็มีพยาบาลอะไรมาอธิบายเรื่องการดมยาการบล็อกหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าจะทำอะไรยังไง
อ๋อที่
แต่พอจริงๆเข้าไปวันผ่าจริงๆคือกลายเป็นบล็อกหลัง แต่ทาง ทีมพยาบาลแนะนำว่าให้เป็นดมยา มันมันยังขัดแย้งกันอยู่อะค่ะ
นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการคุณหมอนนท์จินดาเวชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการแถลงข่าวในเรื่องนี้นะคะก็ยืนยันว่าการรักษาเป็นไปตามขั้นตอนขั้นตอนของทางการแพทย์ทุกขั้นตอนส่วนกรณีที่นายอดิศรเสียชีวิตเนี่ย ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมีความดันต่ำลงหลังจากที่ทีมแพทย์ให้ยาสลบแบบบล็อกหลังแล้วก็เสียชีวิตลงก่อนที่ทางแพทย์เนี่ยจะผ่าตัดกระดูกที่ขานะคะก็ยืนยันค่ะว่าผู้ตายอายุยี่สิบเอ็ดปีบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็เป็นคนเซ็นยินยอมให้ผ่าตัดเองโดยมีพ่อของผู้ตายเนี่ยเซ็นเป็นพยานก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีการปลอมแปลงลายเซ็นญาติของผู้เสียชีวิตแน่นอนค่ะ
นายแพทย์นนท์จินดาเวชนะครับผมเป็นรอง เบื้องต้นเนี่ยเขาที่โรงพยาบาลได้ ทำการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับในช่องท้องนะครับแล้วก็ได้เข้าไปเย็บซ่อมลำไส้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คนไข้ก็ อาการเหมือนดีขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นไป รักษาตัวที่ที่หอผู้ป่วยพิเศษ นะครับถัดมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับก็คือคุณหมอกระดูกนะครับก็จะทำการผ่าตัดครั้งที่สองเพื่อที่จะเข้าไป จัดการกับกระดูกขาที่หักนะครับ ในช่วงบ่ายๆก็ปรากฏว่า เหตุเกิดคือเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆที่ที่ทางคุณหมอกระดูกของโรงพยาบาลบางบ่อเนี่ยจะเข้าไปผ่าตัด กระดูกขาที่หักนะครับแล้วก็ตอนที่รับเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วนะครับก็คุณหมอดมยาก็ ก็ทำการบล็อกหลังนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการผ่าตัดนะครับตอนที่ทำการบล็อกหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าคนไข้เนี่ยความดันตกลงนะครับแล้วก็มีมีเรื่องของหัวใจหยุดเต้นนะครับก็เลยทำการช่วยปั๊มหัวใจนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคนไข้ก็เสียชีวิตนะครับอันนี้คือเป็นรายงานเบื้องต้นนะครับที่ที่ที่ได้พูดคุยกับทางโรงพยาบาลบางบ่อนะครับแล้วก็ ผมว่าประเด็นที่เรามาเจอกันในวันนี้เนี่ยเพราะว่า
ส่วนเรื่องของการเยียวยานะคะทางผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะคะก็คงต้องให้ทางประกันสังคมเนี่ยเยียวยาตามกฎหมายไปนะคะแล้วก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้ส่วนเรื่องความผิดพลาดหรือความคลาดเคลื่อนเกิดจากจุดไหนทางคุณหมอบอกว่าต้องรอผลการชันสูตรการเสียชีวิตก่อนนะคะ
ครับ ฝั่งของพ่อแล้วก็พี่ชายผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพนะฮะบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าพ่อเนี่ยก็ร้องไห้ตอนที่พาลูกขึ้นรถเพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดบางบ่อที่สมุทรปราการนะครับทางพ่อ ของอดิศักดิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับพ่อก็บอกว่ายังติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เซ็นเอกสารใดๆทั้งสิ้นนะครับจนกระทั่งทราบว่ามีการนำตัวลูกชายเข้าห้องผ่าตัดและหลังจากที่ลูกชายเข้าห้องผ่าตัดผ่านไปไม่ถึงสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแจ้งว่าลูกชายอาการไม่ดีแล้วหยุดหายใจแล้วนะครับติดใจการเสียชีวิตในครั้งนี้แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการเพื่อหาผู้รับผิดชอบให้ถึงที่สุดนะครับ ส่วนพี่ชายของผู้ตายนะฮะ พี่ชายของผู้ตายก็บอกว่า คือก็ติดใจเหมือนกันว่าทำไมแพทย์ถึงไม่ใช้วิธีดมยาสลบเพราะว่าตัวเขาเองเชื่อว่ามีความปลอดภัยมากกว่านะครับมากกว่าวิธีบล็อกหลังเนื่องจากน้องชายของตัวเองเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บลำไส้แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลข้างเคียงจนทำให้น้องเสียชีวิตโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งเพียงว่ามีลิ่มเลือดอุดตันทำให้ระบบหายใจล้มเหลวเท่านั้น
อืมค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ประสบอุบัติเหตุวันที่เจ็ด เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะก็มีการผ่าตัด จากนั้นวันที่สิบสี่ ปรากฏเสียชีวิตตามรายงานที่มีออกมาคือเสียชีวิตก่อนผ่าตัดสาเหตุมาจากความดันลดลงหลังจากทำการบล็อกหลังก็คือเป็นการฉีดยาเฉพาะจุด
อืมค่ะจริงๆแล้วยาสลบกับบล็อกหลังมันก็ต่างกันนะคะยาสลบนี่ก็คือเอ่อเป็นการใช้เพื่อทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหมดสติชั่วคราวนะคะเพื่อทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถรักษาได้นะคะจะผ่าตรงผ่าตัดอะไรได้นะคะหลักๆก็จะมีวิสัญญีแพทย์เนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางในการให้ยาชาแล้วก็วางยาสลบนะคะจะวางยาด้วยการฉีดยาเข้าสู่เส้นเลือดหรือว่าจะเป็นการดมยาในรูปแบบก๊าซเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว เราจะรู้สึกง่วงนอนแล้วก็หมดสติไปในที่สุดนะคะแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะไม่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดในระหว่างการรักษามักจะใช้ในการผ่าตัดใหญ่หรือว่าการทำหัตถการที่ทำให้ผู้ป่วยเจ็บปวดมากแต่อย่างการบล็อกหลังเนี่ยมันเป็นการฉีดยาเฉพาะจุดเข้าสู่ร่างกายนะคะระงับความเจ็บปวดในระหว่างการผ่าตัดโดยมากเขาจะใช้กับการผ่าตัดส่วนล่างของร่างกายนะท้องขาเท้าระบบทางเดินปัสสาวะต่างๆนานาแบบนี้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นยาสลบหรือเป็นการบล็อกหลังเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนประเมินเองนะคะว่าแบบไหนที่ที่เหมาะกับการรักษาประเภทนั้นมากกว่ากันทั้งดูเรื่องของอวัยวะด้วยแล้วก็สภาพใจสภาพกายของทางผู้ป่วยด้วยนะคะใช่ค่ะ
ความพร้อมด้วยเนี่ยนะฮะ